ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ได้ตั้งค่าตัวใหม่ล่าสุดมาอีกแล้วนะครับและเป็นตั้งค่าที่ดีที่สุดนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่ามานานนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็มีตั้งค่าตัวใหม่มาให้นะครับเนาะและเป็นตั้งค่าที่ดีที่สุดเลยนะครับและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะหลายคนมาคอมเมนต์นะครับเนาะว่าตั้งค่าไม่เกี่ยวนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือลองไปนะครับเนาะตั้งค่าเป็นศูนย์ได้เลยนะครับและไปเล่นได้เลยนะครับถ้าดึง10นัดนะครับถ้าเข้าหัวนะครับอย่างที่พี่มาแจกตั้งค่านะครับเนาะก็คือมาโวยวายได้เลยนะครับแต่ถ้าดึงหัว10นัดไปแล้วถ้าไม่เข้านะครับเนาะก็คือเอาตั้งค่าของพี่ไปใช้ซะนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไม่ใช่แบบว่าเป็นคนที่โวยวายอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าไม่ดีก็ของพี่ไปใช้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าที่พี่เอามาให้นะครับเนาะก็คือ test กับคนที่ดึงหัวเป็นและคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับเนาะคนที่ดึงหัวเป็นก็คือดึงไป10นัดเข้าหัวไป9นัดนะครับเนาะคนที่ดึงหัวไม่เป็นก็คือดึงไป10นัดเข้าหัวไป8นัดนะครับเรียกได้ว่าคำว่าดึงไม่เป็นของพี่ก็คือแบบว่าดึงไม่เป็นในแบบว่าระดับหนึ่งนะครับเนาะไม่ใช่ว่าดึงไม่เป็นเลยเพิ่งเข้ามาเล่นเกมอะไรประมาณนี้ก็ไม่ใช่นะครับเนาะก็คือแบบว่าดึงไม่เป็นก็คือเท่ากับว่าคนที่ไม่เคยดึงหัวเลยก็มาดึงนะครับแต่เล่นเกมก็เป็นอยู่นะครับอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่คิดว่าทุกคนก็น่าจะเล่นเป็นนะครับก่อนที่จะคิดดึงหัวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคนที่ดึงไม่เป็นดึงหัวไป8นัดนะครับก็เรียกได้ว่าเข้าหัวไป8นัดนะครับดึงไป10นัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นนะครับก็เรียกได้ว่าเกือบเข้าทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าไม่ได้ลักษณะนี้นะครับเนาะก็คือเข้าหัวไป8นัด9นัดนะครับพี่ก็จะไม่มาทำคลิปนะครับเนาะพี่จะ test จนกว่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่พี่รับได้นะครับทุกคนเราจะมาเริ่มตั้งอันแรกกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นการตอบสนองนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าการตอบสนองนะครับเนาะก็ให้ใส่อยู่ที่100เท่านั้นนะครับเนาะต้องตั้งตามพี่เป๊ะๆนะครับอย่าไปตั้งแบบอื่นนอกจากพี่นะครับก็คือแบบว่าต้องตั้งตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็ให้ตั้งตามนี้เป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกล้อง red dot นะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่96เท่านั้นนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากล้อง red dot นะครับเนาะก็เป็นกล้องที่แบบว่าติดมากับปืนนะครับเป็นช่วงต้นเกมนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ดึงหัว one shot อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่96เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็ให้ตั้งตามนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าถ้าตั้งตามนี้นะครับเนาะก็จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะตั้งตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 88 เท่านั้นนะครับทุกคนก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 88 ได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็น scope คูณ2นะครับเอาไว้ดึงคนที่แบบว่าระยะกลางๆนะครับที่แบบว่าหลุดจาก red dot ไปนะครับหรือว่าหลุดจากกล้อง red dot ไปนะครับเนาะก็ให้ตั้ง scope นะครับเนาะ scope คูณ2นะครับจะเข้ามาช่วยเรานะครับทุกคนก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 88 นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4ก็คือเห็นตัวคนเท่าหมดนะครับเนาะก็ให้เราตั้ง scope คูณ4นะครับอยู่ที่ 96 ได้เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดึงหัวคมๆนะครับด้วย scope คูณ4นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 96 ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรับประกันเลยนะครับว่าออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับแล้วก็เข้าหัวดีแน่นอนนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนตั้งตามนะครับรับประกันเลยนะครับว่าอันนี้ก็คือดีจะจัดแน่นอนนะครับไม่เชื่อไปดึงหัวแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับก็คือตรงนี้อาจจะไม่ได้ดึงหัวนะครับเนาะแต่ไม่แน่เวลาเรากระโดดร่มลงไปนะครับก็คือปืนอะไรเราก็ต้องได้จับนะครับเนาะขนาด sniper เรายังได้จับเลยนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 68 นะครับเนาะระยะนี้นะครับเนาะซูมไปมั่วๆเข้าหัวก็มีนะครับก็คือฟุกเข้าหัวก็มีนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราตั้งนะครับอยู่ที่ 47 เท่านั้นนะครับเนาะหรือว่า 48 เท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถตั้งได้นะครับเนาะก็คือ 47 หาที่ 48 เท่านั้นนะครับเนาะก็มี 2 ขนาดนะครับเนาะแต่พี่แนะนำที่สุดก็คือประมาณ 48 หรือว่า 47 ก็ได้นะครับเนาะก็คือมันดีนะครับทุกคนแต่พี่แนะนำนะครับเนาะก็ประมาณ 47 แล้วกันนะครับก็ตั้งได้ประมาณนี้นะครับเนาะมี 2 ขนาดให้เลือกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับเนาะสำหรับการควบคุมให้เปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการควบคุมนะครับตัวช่วยเล็งนะครับก็ให้ตั้งเป็นเริ่มต้นนะครับปุ่มยิงซ้ายนะครับก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับเนาะแล้วก็กดยิงค้างเพื่อ scope นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็ให้เราเปิดนะครับเปลี่ยนอาวุธด่วนก็ให้เราเปิดนะครับแล้วก็ reload อาวุธด่วนก็ให้เราเปิดนะครับเนาะสถานะการ reload ตรงเล็งเป้านะครับก็ให้เราเปิดนะครับแล้วก็มุมมองอิสระนะครับก็ให้เราเปิดนะครับเนาะส่วนวิ่งก็ให้เราเปิดนะครับขับรถก็ให้เราปิดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับเนาะและมันจะไม่ไปรบกวนตั้งค่าและจะทำให้เรานะครับเนาะเล่นได้สนุกขึ้นแล้วก็ตั้งค่าของเรานะครับเนาะจะสมดุลมากขึ้นด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งค่าแบบไหนอยู่นะครับอยากลองให้ตั้งค่าแบบนี้ดูบ้างนะครับเนาะถ้าไม่เหมือนนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนแบบนี้ดูนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็จะออกมาดีจะจัดเลยนะครับถ้ามุมมองอิสระนะครับถ้ามันไปขวางนะครับก็แค่ไปย้ายปุ่มนะครับขึ้นไปด้านบนอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าลดขนาดอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับพี่จะแนะนำนะครับเนาะ3ขนาดละกันนะครับก็มี 49 59 แล้วก็ 69 นะครับเนาะอันนี้เป็นระดับปุ่มที่แบบว่านักแข่งนักสตรีมเมอร์นะครับเนาะหรือว่าคนที่ดึงหัวต่างๆนะครับเขาจะตั้งประมาณนี้กันนะครับและหนึ่งในนั้นนะครับก็มีพี่เหมือนกันนะครับพี่จะไม่ปล่อยนะครับเพื่อเมื่อก่อนนะครับเนาะก็คือแบบว่า 48 นะครับแต่ปัจจุบันนะครับก็คือไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ 48 นะครับแนะนำให้ตั้งอยู่ที่ 49 นะครับเนาะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือขนาดปุ่มนะครับเป็นขนาดที่สำคัญมากๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่มีขนาดปุ่มที่ดีนะครับเนาะดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนที่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับไม่เชื่อไปตั้งแบบอื่นแล้วดึงหัวได้เลยนะครับจะดึงหัวยากมากๆนะครับเนาะขนาดปุ่มที่สำคัญนะครับก็อยู่ที่ 49 59 แล้วก็ 69 นะครับเนาะสำหรับ 49 ก็คือสำหรับมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะแล้วก็ 59สำหรับมือถือที่ผลิตออกมารุ่นปัจจุบันนะครับแล้วก็ 69 นะครับสำหรับมือถือที่แบบว่าเล่น iPad นะครับเนาะหรือว่าเล่นในคอมอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นหน้าจอใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็แนะนำประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสามารถตั้งตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ตั้งนะครับก็ลองเปิดใจตั้งดูได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่ากราฟิกนี้นะครับเนาะก็คือสำคัญจัดๆเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีมือถือไม่แรงนะครับเนาะมีมือถือไม่แรงนะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้ามีมือถือไม่แรงไปตั้งกราฟิกสูงระดับสูงเปิดเงาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะยังไงก็ไม่รอดแน่นอนนะครับก็คือถ้ามีมือถือไม่แรงนะครับเนาะแนะนำให้ตั้งเป็นราบรื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะและทุกอย่างมันจะปิดเองนะครับเนาะแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับเนาะก็คือสำหรับฟิลเตอร์นะครับเนาะก็จะให้ตั้งเป็นปกตินะครับเนาะแล้วก็ต่อมาสำหรับมือถือที่พอเล่นได้บ้างนะครับเนาะแล้วก็เล่นนานๆกระตุกนะครับเนาะก็แนะนำเลยนะครับตั้งอยู่ที่ราบรื่นนะครับเนาะหรือว่ามาตรฐานนะครับก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับเนาะสำหรับมือถือที่แรงปานกลางนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเป็นมือถือที่แรงจัดๆเลยนะครับสำหรับมือถือที่แรงจัดๆเลยนะครับเนาะก็ให้เปิดระดับสูงนะครับเนาะแล้วก็เงานะครับให้เปิดขั้นสูงนะครับเนาะแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับสำหรับฟิลเตอร์นะครับเนาะก็คือให้เราเปิดปกตินะครับเนาะแต่เงานะครับอยากปิดไว้ก็ได้นะครับก็ไม่เสียหายนะครับเนาะเพราะว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องเงานะครับแถมเรานะครับจะดึงหัวยากมากๆนะครับเนาะถ้าอยากได้สวยงามก็คือให้เปิดเงานะครับแต่ถ้าไม่อยากได้สวยงามก็คือแบบว่าให้ปิดไปนะครับเนาะและฟิลเตอร์นะครับเนาะให้เปิดปกตินะครับเนาะแล้วก็ระดับ frame rate นะครับเนาะก็ให้เป็นทั่วไปนะครับแล้วก็ปรับขนาดอัตโนมัตินะครับเนาะก็ให้ปิดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับทุกคนก็น่าจะตั้งเป็นอยู่แล้วนะครับเนาะแต่เรื่องกราฟิกนะครับก็อธิบายอย่างลงลึกแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมา DPI นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของพี่นะครับก็คือ DPI นะครับอยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับเนาะสำหรับคนที่อยากตั้งก็คือ iPhone หรือว่า iOS นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับและ Android นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 DPI นะครับเนาะก็สามารถตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับ DPI นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้ประมาณนี้นะครับสำหรับระดับ DPI นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับระดับ DPI นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไปดึงหัวนะครับเนาะแล้วกลับมาคอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนั่นเองนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับทุกคน ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากสนับสนุนคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะหลายๆคนก็ถามมานะครับว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบบว่าสามารถสนับสนุนกันได้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะถ้ามีตั้งค่าดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย